เปิดตัวครั้งแรกบ้านหรูเหม่เหม ธัญญวีร์ ทำอีกอาชีพลอยอยู่บนฟ้าไม่ต้องเป็นดารายังได้จะมีนางเอกสักกี่คนในประเทศที่มีโอกาสได้ประดับยศบนบ่าและมีอีกหนึ่งอาชีพที่เรียกว่าเป็นที่น่าภูมิใจมากๆนอกเหนือจากอาชีพนักแสดงเรียกว่าทั้งสวยเก่งและเท่อีกต่างหากสำหรับเหม่เหม ธัญญวีร์กับนักบินหญิงนักแสดงเจ็ดสีล่าสุดลงคลิปโชว์ฝีมือการทัชดาวน์ของเครื่องบินเล็กในสนามบินแห่งนี้ซึ่งเป็นช่วงที่เธอกำลังทำชั่วโมงบินสำหรับเหม่เหม ธัญญวีร์เธอจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์เอกวิศวกรรมการบินมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญและได้ทำการฝึกการบินภาคพื้นและภาคอาคารที่โรงเรียนการบินกรุงเทพสำหรับเส้นทางบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหม่เหม ธัญญวีร์ ชุนหสวัสดิกุลเข้าเวทีประกวด Young Model Contest สองพันสิบสาม จากการชักนำของครูทอมคำไทยโดยเข้าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า คนสุดท้ายของการแข่งขันก่อนที่ในอีกสองปีต่อมาเขาได้เข้าร่วมการประกวดในรายการนี้อีกครั้งและจึงได้รับตำแหน่งชนะเลิศพร้อมรางวัลตำแหน่งพิเศษ Miss Being Young Model Colorful Life จากนั้นเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เป็นต้นมาโดยเขาได้มีผลงานละครกับทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วสามเรื่องได้แก่บาปบริสุทธิ์ไลฟ์รักหวานบ้านวุ่นและเด็กเสเพลและยังมีผลงานภาพยนตร์โฆษณาและมิวสิกวิดีโอเพลงของศิลปินต่างๆต้องบอกเลยค่ะว่าเธอเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถสำหรับเหม่เหม ธัญญวีร์นอกจากจะเล่นละครแล้วเธอทุ่มสุดตัวเรื่องการเรียนคือด้านการเป็นนักบินนานๆจะเห็นผลงานของเธอล่าสุดมีอุ้มรักปาฏิหาริย์ที่กำลังออกอากาศเรียกว่าสวยครบเครื่องเก่งขนาดนี้หลายคนอยากรู้เหม่เหมมีหนุ่มรู้ใจหรือยังล่าสุดเป็นอันว่าชัดเจนไม่โสดแล้วซึ่งหนุ่มคนนั้นโปรไฟล์ไม่ธรรมดาคือหนุ่มโฟนที่รวยและเรียกว่าเป็นไฮโซอีกคนของประเทศเลยก็ว่าได้แถมงานดีอีกด้วยเรียกว่าหล่อสวยดีกรีกัปตันเหมาะสมดั่งกิ่งทองใบหยกเชื่อว่าหลายคนกำลังจับตามองนางเอกสาวคนสวยดีกรีกัปตันคนนี้เป็นแน่คนอะไรทั้งสวยทั้งเก่งแถมทั้งรวยมากๆไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเธอถึงเป็นที่พูดถึงมากๆในเวลาไม่กี่ปีเพราะความสามารถล้นเหลือจนใครๆก็ต้องสนใจในตัวเธอนั่นเอง